แคร่เปล่ารถทหารนะครับ โดย GEK สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ลาก ลอดซุ้มนะ มัวแต่วิ่งไปถ่ายอีกขบวนหนึ่งนะ กลับมาเป็นรถคันนี้แทน นี่เป็นขบวนน่าจะไปรับรถทหารลพบุรีนะครับ จอดสงบนิ่งอยู่ แค่ยาวๆ ตัวนี้เป็นแค่แค่เปล่านะครับ ที่จะไปน่าจะไปรับรถทหารนะครับ เป็นแค่รถบขนนะฮะ ชื่อเต็มๆก็คือโบกี้ข้างต่ำสำหรับบรรทุกยานที่มีขนาดหนักนะฮะนี่ก็เป็นตัวแคร่รถ คุณปู่ GEK สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็จะลากออกไป
เอารถออก
นี่ก็ทำขบวนเปล่าเข้ามาอีกแล้วนะครับ ลากรถเปล่าเข้าเก็บย่านพหลไม่เสียงเร่งเครื่องนะครับ กระหึ่มเหลือเกิน
มาแล้วครับคุณโปรสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับ
ส่วนแคร่นี้ก็ออกไปแล้วครับ หลังจากคันนี้เข้ามา หลังจาก สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับ ลากขบวนสวนเข้ามาแล้ว คันนี้ก็ต้องออก หลังจากจอดรอทางกันสักพักหนึ่ง
อยู่ตั้งนาน